ส่อคดีพลิกค่ะคุณผู้ชมคนในเหตุการณ์เผยความจริง ทูนหิรัญทรัพย์เริ่มก่อน เด็กคู่กรณีนิสัยดีไม่เคยกร่างกับใครค่ะ
น่าจะยืนอยู่นะตอนนั้นแฟนเขายืนอยู่ใช่ไหมพี่
นี่นี่แฟนเขาเสื้อขาวเนี่ย
อันนี้ได้อยู่พี่อันนี้ชัดอยู่
เดี๋ยวไอ้นี่ก็ออกไป นี่ทูน
คืบหน้ากรณีคุณทูนหิรัญทรัพย์นะคะนักแสดงชื่อดังถูกโจย่านคลองถมทำร้ายร่างกายแจ้งความสน.พลับพลาชัยหนึ่งแล้วคู่กรณีค่ะก็อ้างว่าถูกดารารุ่นใหญ่กระชากเสื้อก่อนโดยจากคิงแตงทีมสะพานใหม่เปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากทูนหิรัญทรัพย์ดารานักแสดงชื่อดังว่าเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะได้เดินทางไปซื้อของที่ย่านคลองถมแต่ในระหว่างนั้นได้ถูกกลุ่มขาใหญ่ในพื้นที่เข้ามาทำร้ายร่างกายใบหน้าบวมปูดตาแตกมีเลือดไหลอาบค่ะเข้ามาทำร้ายนะคะใบหน้าเนี่ยบวมปูดค่ะเนื่องจากมีปากเสียงกันเรื่องซื้อของส่วนคู่กรณีนะคะซึ่งเป็นเยาวชนและขายของอยู่ในตลาดคลองถมเนี่ยให้ข้อมูลว่าขณะที่ตนเองขายของอยู่ที่คลองถมในช่วงเกิดเหตุดารารุ่นใหญ่เข้ามาซื้อของที่ร้านข้างๆและถามคนขายของร้านข้างๆว่ารู้จักเขาหรือไม่ตนเองซึ่งขายของอยู่ร้านข้างๆจึงตอบไปว่าไม่รู้จักดาราชายคนนั้นก็เลยเดินเข้ามาถามว่าเมื่อกี้ใครพูดว่าไม่รู้จักเขาถ้าไม่รู้จักก็ไม่ต้องพูดพูดแบบนี้ระวังอายุสั้นเป็นคนขายของต้องพูดดีๆแล้วเขาก็พูดหลายอย่างจนตนเองไม่อยากคุยด้วยและได้ยกมือไหว้ดาราคนดังกล่าวและก็กำลังจะเดินออกไปแต่ว่าเขาเนี่ยกระชากแขนเสื้อตนเองกลับมาตนเองก็เลยสะบัดออกเขาก็กระชากเสื้ออีกรอบตนเองก็สะบัดเขาก็ผลักสะดุดกล่องล้มพอลุกขึ้นได้ตนเองก็เลยสวนไปแล้วก็เกิดการชุลมุนขึ้นมา แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็ต้องรอการสืบสวนอีกครั้งเลยค่ะคุณผู้ชมขณะที่ล่าสุดนะคะที่คลองถมเซ็นเตอร์ค่ะได้มีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่และก็ได้พูดคุยกับแม่ค้าที่บริเวณเกิดเหตุนะคะโดยแม่ค้าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุก็คือวัยรุ่นทั้งสองค่ะเขานิสัยดีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครเขาก็พูดจาดีค่ะโดยวันเกิดเหตุค่ะดาราคนดังกล่าวเนี่ยก็เดินมาซื้อของอีกร้านหนึ่งจากนั้นคนที่ร้านที่ดาราดังกล่าวเนี่ยแวะซื้อของนะคะบอกกับชายวัยรุ่นทั้งสองคนบอกว่ารู้จักดาราคนนี้ไหมเยาวชนทั้งสองคนนะคะก็พูดว่าไม่รู้จักหรอกทำให้ดาราคนนั้นเนี่ยเดินกลับมาแล้วก็บอกว่าพูดจาให้มันดีๆหน่อยแล้วก็มีการลงมือผลักก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะคะโดยฝั่งผู้ก่อเหตุก็ไม่มีการรุมทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดค่ะมีแต่การห้ามนะคะส่วนทางด้านของภรรยาดาราค่ะก็ได้นำถุงบางอย่างเนี่ยปาไปที่ผู้ก่อเหตุด้วยซ้ำค่ะเราไปฟังเสียงแม่ค้ากันหน่อยดีกว่า
เด็กเด็กเด็กเป็นยังไงบ้างครับตอนนิสัยตอนอยู่เนี่ย
เด็กเด็กเขาใช้ได้เขาเขามือไม้อ่อน
ครับ ครับ อืม
เราคุยกันเนี่ยครับพี่ครับพี่เขาจะอย่างนี้เลยเขาไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ
อืม ครับ
ที่ที่ที่เราอยู่ด้วยกันมา
คือวันนั้นมันเกิดเหตุเนี่ยมันมันเป็นยังไงคือว่ามีเพื่อนที่ร้านข้างๆเขาถามเหรอว่า
ใช่
รู้จักดาราคนนี้ไหม
เออ
แล้วน้องก็บอกว่า
น้องก็บอกว่าไม่รู้จักครับ
อ๋อ ครับอืม
น้องเขาก็พูดตามตรงเด็กเด็กรุ่นลูกอ่ะเนาะเขาก็ไม่รู้จักรุ่นเก่าหรอก
อืม หลังหลังจากนั้นพี่ดาราท่านนั้นเขาว่าไงบ้างครับ
เขาไม่ดาราน่ะ เขาไม่รู้หรอกดาราน่ะเขาพี่พี่ผู้ชายแต่พี่ผู้หญิงเขาได้ยินเขาก็เลยไปบอกพี่ผู้ชาย
ครับ ครับ
พี่ผู้ชายเขาก็เลย เดินไปถามน้อง นั่นแหละมันก็เลยมีเรื่องกันนั่นแหละ
อืมแต่น้องมันก็ ยกมือไหว้แล้วใช่ไหม
ใช่น้องเขายกมือไหว้แล้วเขาเดินหนีแล้ว
ครับ
ที่เห็นเห็นกันน่ะที่คนแถวนี้เขาเห็นเห็นกันเขาก็ยกมือไหว้แล้วก็เดินหนี
ครับครับ อืม แล้วมันมีการรุมกันจริงไหมครับ
ไม่ได้รุมหรอกเหมือนกับว่า มันก็ต่างคนต่างชุลมุนน่ะพี่คือว่าโดนล้มแล้วก็ชกแล้วก็คือมันก็ต้อง
อืม อีกฝั่งหนึ่งก็
นั่นกันอยู่แล้วใช่มันก็ธรรมดามันไม่มีรุมหรอก
อืม
แล้วพี่ผู้หญิงเขาก็เลยวิ่งมาช่วยแฟนเขามั้งก็เลยเอานั้นตีหัวน้องไปอย่างเงี้ยแล้วกำไลพี่เขาหลุดแล้วพี่อีนี่เขาก็เก็บให้
อืม อืม
ตอนตีอ่ะ
แล้ว แล้วฝั่งน้องน้องที่อยู่ร้านอ่ะไม่มีการรุมไหมหรือว่าไม่มี
ไม่มีเนาะเนาะพี่อีทเนาะ
อีกคนหนึ่งมาห้ามใช่ไหม
ไม่มีลุมน้องไม่ได้ลุมน้องก็บอกว่าไม่ได้ลุม
อืม
ก็น้องแค่แหกปากเสียงดังแล้วพี่มาตีเพื่อนผมทำไมแค่นั้นเอง เด็กผู้ชายเนาะ
ครับ